อิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะ สาธุกัง โยนิโส มนสิกโรติ ในกรณีนี้ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวก ปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นอย่างดี โดยแยบคายใจผู้กระทำ อิมัสมิงสติ อิทังโหติ นี้มี นี้ได้มี อิมัสสุปปาทา อิทัง อุปัชชติ นี้เกิด นี้ได้เกิด อิมัสมิงอสติ อิทังนโหติ นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ นี้ดับ นี้ดับสิ้น ยทิทัง คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา อวิชชาปัจจัยสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยาวิญญาณัง สังขารปัจจัยวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง วิญญาณปัจจัยนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง นามรูปปัจจัยสลายตนะ สลายตนะปัจจยา ผัสโส สลายตนะปัจจัยผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา ผัสสะปัจจัยเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เวทนาปัจจัยตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง ตัณหาปัจจัยอุปาทาน อุปาทานะปัจจยา ภโว อุปาทานปัจจัยภพ ภวะปัจจยาชาติ ภพปัจจัยชาติ ชาติปัจจยาชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา สัมภวันติ ชาติปัจจัย ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ เกิดขึ้น เอวะเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ เป็นอันว่าทั้งหมดกองทุกข์ เกิดได้มี Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho. อวิชชานั้นนั่นเทียว ไม่เหลือจางคลาย ดับ สังขารดับ Saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho. สังขารดับ วิญญาณดับ Viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho. วิญญาณดับ นามรูปดับ Nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho. นามรูปดับ สฬายตนะดับ Saḷāyatananirodhā phassanirodho. สฬายตนะดับ ผัสสะดับ Phassanirodhā vedanānirodho. ผัสสะดับ เวทนาดับ Vedanānirodhā taṇhānirodho. เวทนาดับ ตัณหาดับ Taṇhānirodhā upādānanirodho. ตัณหาดับ อุปาทานดับ Upādānanirodhā bhavanirodho. อุปาทานดับ ภพดับ Bhavanirodhā jātinirodho. ภพดับ ชาติดับ Jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. ชาติดับ ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ ดับสิ้น Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. เป็นอันว่าทั้งหมดกองทุกข์ดับได้มี